เปิดนาที ตุ๊ก ชนกวนันท์จัดพิธีให้ลูกสาวหลังไร้เงาสามีแต่อบอุ่นค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆ ระหว่างตุ๊ก ชนกวนันท์กับลูกๆน้องแพรวน้องภูมิ ล่าสุดแม่ตุ๊กก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศพิธีแม่เมื่อนให้กับลูกสาวน้องแพรวโดยโพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่าพิธีแม่เมื่อน พิธีที่จัดให้กับลูกสาวแก๊งเราตอนที่น้องเหมือนแม่ แล้วเขาเปลี่ยนจากเด็กหญิงเป็นผู้หญิงเต็มตัวเมื่อถึงวัยมีประจำเดือนครั้งแรก เด็กสาวกลุ่มเรา4คนอายุเท่ากันแต่ทยอยกันเหมือนแม่ แพรวช้าสุดแต่มานะ ริเริ่มจากการที่แม่รถจัดให้หนูนินเมื่อ3ปีก่อน จนปีนี้ถึงคราวแพรวพิธีเหมือนแม่ กับพวกเรานั้น support การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเขา ได้จะได้ลดความตกใจกังวล รู้วิธีดูแลตัวเองทั้งกายและใจ คุณค่าของความเป็นหญิง และให้หนูตระหนักรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรใดๆ เมื่อไหร่ แม่ตุ๊กจะอยู่เคียงข้างหนูทุกปัญหา แม่ตุ๊กขอบพระคุณคุณแม่จริงๆ ที่คอยช่วยกันดูแลมาตลอด ดูแลทุกคำพูดทุกสัมผัส รู้ซึ้งเลยว่าลูกเราก็เหมือนลูกเขา และแท้จริงแม่ตุ๊กไม่ได้เลี้ยงลูกเดี่ยวอยู่คนเดียว มีแม่รถ แม่ปลา แม่บีม แม่แตงคอยประคองกันอยู่เสมอ ของขวัญแม่เลือกเป็นสร้อยไข่มุกที่มีเปลือกหอยสวยงามแข็งแรงไม่เปิดง่ายๆ ดูแลอบอุ้มเม็ดไข่มุกอันล้ำค่าภายในให้หนูนะคะปลอเด็กชายและพ่อพ่อรวมถึงลิปตาก็วิ่งเล่นรออยู่ข้างล่างและเตรียมอาหาร ขอบคุณสำหรับของขวัญให้สาวน้อยจากแม่แม่ด้วยค่ะ